สวดมนต์ครั้งที่ ห้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสอง ปีหกแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสอง ปีหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาวสราพร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตาจขันตุเทวตา สัทธธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสังฆโมกทัง สักเคกาเมจรูเปสิรินคเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวะคหเน เคหะวะมุถุเขเตภูมาจยันตุเทวาชลาเวลาสเมยขันธวนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวจนังสัทโวเมสุนันตุธรรมนัสสวนกโรอยัมภทันตาธรรมนัสสวนกโรอยัมภทันตาธรรมนัสสวนกโรอยัมภทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สาม บทสวดนมัสการเสติคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดพระรัตนตรัย บทสวดพระไตรสรณคมน์ปฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงมัจจะมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ สาหาหิจโรธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังสัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทาวาริกานัง เทวนังเอตทะโหสิ อยังทะโข ภควา สักเกสุวิหารติ กปิวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงมัจจะมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ สาหาหิจโรธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังสัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยานุยะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกปยามะ อุปเมสังกตวา ภควันโตสันติเกปัญเจคถาวาสายมติ อัตโขตาเทวตาสยถาปิมาลภลวะปุริโสภมาชิตังวาพหังภาษาระยะภาษานิตังวาพหังสัมมิชยะเอวะเมวะวะทะ พุทธาวาเทเสสุเทเวสุอรหันละหิตาภควันโตปุระโตปะระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกมันตังเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปวัสมิงเทวากายาธรรมนคตาอาคัมตัมหะอิมังธรรมสมยังหิตาเยวะอปะเลชิปาสังคติอัตโขตาอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตาลาภิกขโวสมาทหังโสจิตังอัตโนอชุมกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรียานิละขันติปันทิตติ อัตโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกหิหังอภังอภสิเชตวาชิลังเชตวาปริคังอินหคีลังโอหัจจนมเมชาเตจะหารันติสุวิมลาสกุมตาสุกุสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอภยภูมิงปยหามนุสังเทหังเทวกายังปุริสันติติอัตโขภควาภิกขุอมเตสิเยปุเนนะอภิกเวอัทัสสสุโลกาโทสุเทวตาสันนิวิตาโหติ นัตคาตังสสนยะภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปติภควันตานังเอตปะมะเยวะเทวตาสันนิปตาอเหสุงสยถาปิไมหังอรหันติหิเตเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตังมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอปะมะละวะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังอรหันติหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิหิตาอิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเททิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุสุนาถะสาธุกังนานาสิกโลถะภานิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัญจโสสุงภควาตะทโวจะ สิโลกมนุกัสมิยะถาภูมาทัสสิตาเยสิตาคิริทพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหวาสลินาโสมหังกาสัมพุโนโอทตมนาสาพุทธาวิปลานวมิลาวินโยปัญจเสเตนะตวาวเนกปิลวัฏเวอโตอมันตยิทัถาสาวเกสเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตอาจปมะกลุงสุธาพุทธาสัสนังเตสัมปะละหุยานังอนุมุสาสัสนังอเปเกสตมตะขุงสหัสสังสหัสริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสาสถามตะขุงอเปเกสตมตะขุงทิพาทิพาอภุงทันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมาตโตอมตยิทัถาสาวเกสสเนระเตเทวกัญญาอภิกันตา เทวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสมิคิระหิอนุปุสโพสตะสหัสสาวยคาภูมาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยสัสสิโนมุทัมนะอภิกัมมุภิกุนังสมิติวนังสหัสสามเหมวตายะขานานาตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยสัสสิโนมุทัมนะอภิกัมมุภิกุนังสมิติวนัง สาตาคิลาตีสหัสสายะขานานาตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโนโมทามนะอภิกมุงภิกุนังสมิติงตังอิเจเตโรสหัสสายะขานานาตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโนโมทามนะอภิกมุงภิกุนังสมิติงนังเวสามิตาปัญจสตานาขานานาตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโนโมทามนะอภิกมุงภิกุนังสมิติงนังภูมิโลราชาคาหิโกเวปุรสนิเวสนังพิญโยนังสหสังยะขานังพันธุยสติภูมิโลราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงนังปุริมาทิสังจะสังราชาตถโถปสสติคันธพนังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตตสะพะหโวอินทมนามหาสปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงนัง ทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหปสสติภูพานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตตสะพะหโวอินทมนามหาสปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมจาทิสังราชาวิรุณโหปสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธตสะพะโหอินทมนามหาสัพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติกุนังอุทะ ทะลิฐานะตะทิสังราชากุเวโลปสสติยาขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธตสะพะโหอินทมนามหาสัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติกุนังปุระทิมสังราชารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรุณปโคกุเวโลอุตรทิสังจันตโลเตมหานาชาสมันตาจตุโรทิสาทัสสลมนาอาหังสุอเนกปิลวัฏเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคุวัฏจันนิกาทธามายากุเวตุเวเวตุวิภูจะวิภูจะสหราชโนกมัสโถจะคินุมัทุนิมัทุจะ ปานาโทโอปมโยจะเทวสุนโตจะมันตลิจิตเสโนนาคันธโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจเสวะเจวะติมพลุสุริวะจสาเอเตจัญเยจรัชโนคณพาตหาราชุภิโมทามนาอภิกามุภิกุณังสมิติกุณังอัฏฐาคูทาภูนาคาเวหสารหาจันสกากัมพลตลาอาคูปยคาสายาปิติยามุนารัตถาจะอาคูนาคาจยสิโนเอราวันโนจะมหานาโคโสมนาคะโสมะคะโสมะคะวัตมิติกุณังเยนาคาราเชสหสารหัตติงทิพาทิชาลคาหิวิวุสุตคุเวชสาเตนวะปชาจีราสุปนะอิติเตมะมัง พยันตาตถานาคาลามาสิสุปันนโตเขมากาสิพุทโธสันหหิวจหิอุปวยันตานาคาสุวรรณาสมกังสุพุทธังทิตาวรชินาเหนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัตนะเสเตอิติมโตยสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวกสาเวปจิติสุจิติจะมหาราโชนามุจิสหสตัญจะปุริตานังสัพเพเวโรจะมามกาสันนิหิตวาพนิงสือนังพะหุพันธปะคมุงโสมยาธานิพันตเตภิกุณังสมิติวนัง อาโปเทเวอาโปจะเทวีปฐวีจะเตโชตะวาโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาโตยิโนอิทิปันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกามุภิกุนังสมิติกุนังเวนทุจะเทวาสหลิจะอสมาจะทุเวยนะมาสันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาหกาวสุนังวสโวเสโถโสปะคาสัพปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาโตยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมาสากาลิวะอัฏฐลิกาจโรธาจะอุมาอุปมาเทสโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาอจเนชกาสุเรรุเจราอาคูอาคูวัสเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาโตยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนสิกาอัฏฐาคูละหโยเทวาเยจวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาโตยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนมุทามนาอภิกามุภิกุนังสมิติวนังสุกาอรุณหาอรุณาอาคูเวสาสหะโอทาคยหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาลคาชามิสกาจยสัสสิโนอฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสายเยวะอวัสติ สเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนมุทามนาอาภิกามุภิกุนังสมิติวนังเขมิตายุสิตายามาอฐานกายาสัสสิโนอมิตกาลมัสถาโชตินามาจะอสวานิมรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุภิกุนังสมิติวนัง สเสเตเทวานิกายสเพนานาโตยิโนนามัญยวะอาคันชุงเยจัญญทิสาสหะวาบุปชามัคคิลังโอคาตินมัสวังและเคโมทารังตนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติวนังสหพัมมโลกานังมหาสภาลภิรติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมะคโยยสัสสิโสเสถะอิสลาอาคู ปัจเจกวัสวติโนสันเตจะปัสโตอาคาปริหาปาริวายโตเตสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาอภิกาสมิ ปัญจากสหมันทิยัง เอถะคันธะพันธพทะลาเคนะพันธมุทุโว สมันตาปริวาเลทะมาโวมุเจทะโกตินัง อิติตถะมหาเสโน กันสหเสนาอปสยิปานินาสัมหะจะสลังกตวนะเพลวังยถาปวุสโกเมโคอถันนันโจสุวิทุโกตตาโสปะพุทธสติ สังคุโทอัสยังวเส ตัญจสัพพังอภิญญายะววคิตนะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตอาจัปปมะกะลงสุธาพุทธศาสนังวิหารติปกมงเรสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตตังสังฆมาพยาติตาเจยสัสสิโนมุทันติสหพุติหิสาวกาชเนตุสติ บทที่สิบ บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยา ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปนะเนมิกทาเย ตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อปาปิชตนะ นะเตวิตัพพาโย จะยัง กามาสุ กาเมสุกามาสุสุขานิยานุโหหิโนคัมโมปุชนิโกอนันิโยอนันทสหิโตโยจยังอันทมะกะฐานุโยโขทุโขอรินโยอนันทสหิโตเอเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักสุกรณียนะกรณีอุปสัมมยะอภิญญายะอสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักสุกรณียนะกรณีอุปสัมมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอังคหิโกมัคโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังทโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเนนะอภิสัมพุทธาจักสุกรณียนะกรณีอุปสัมมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาลปิชาปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขังโสปริวาเทวะทุกขะโสมนัสสาสุปยาสาปิทุกขาอเปยิหิสัมปโยโขทุกโขปิเยหิวิปโยโขทุกโขยัมปิชังนรพันติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจอุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาปนุวิภานะทันนะราคาหาตาตละตลาภินันทินีสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสาวิโนโรโธจาโคปนิสักโคมุนิติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขส ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริยอังคหิโกมัคโคสยทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปัปภาพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปริณันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกัปปพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิทุกอิทังทุกขังนิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวปปติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุ อุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิยากิวะจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอติวรตกังวสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะวิสุทธังอโหสิเนตวะตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสสะพัมมนิยาปชยะเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจสิง ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอติววัตกังวสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังภิกขเว อเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสสะพัมมนิยาปชยะเทวมนุสานะอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปธิอกุปปาวิมุตติอายติมาชาตินาฐานิ มุนภโวติอิทิโมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงเอสมิจะปนะเวสากรณสมิมายะมเนอายสมันโตโกทัญญสวิรชังวิรมารังธรรมจักขุงอุทปธิยังกินจิสุยุหังธรรมังสัพพันตังนิโรธรรมันติปวัติเตจะภควาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธมนุสเวสุงเอตัมภควันตาภานาสิยังอิสิปนเนมิกทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปวัติยังสมาเนนะภาพมเนนะวาเทเวนะวามเรนะวาพมุนาวาเกจินะวาเกสมิติภูมิหานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาสุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมรตินางเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมสมิติสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมสวัตติ นีนางเทวาสัทธังสุตวาพามายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควันตาภานาสิยังอิสิปนันเนมิกทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปวัติยังสมเนนะวาพมเนนะวาเทเวนะวามเรนะวามาพมุนาวาเกจินะวาเกสมิติอิติหะเตนะคเชนะเตหามุหุเตนะยาวะพมโลกาสัทโธอภุคคัจจิอายันทจะสหสีโลกธาสังกปิปสัมกปิสัมปเวทิอปมาโนจโลอโลโอภาโสโลเก ปาหุระโหสิ อากิกะเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อัทโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกธัญโญ อัญญาสิวัตโพโกธัญโญติ อิติหัง อายสมโตโกธัญญสะ อายาโกธัญญโตเตวะ มามังอโหสิติ บทที่เก้า บทพุทธานุสติ อิติปิโสภควา พระอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมรัสสารถิตถาเทวานุสานังพุทโธภควติ บทที่สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม อสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโกวิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิหะอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยัง ปาหุเนยัง ทักขิเนยัง อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสอง บทสักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินะ นัสสันตุปทวาสัพเพ ทุกขาวุปัสสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนัง อุสถังอุตตมังวรัง ปริลาหุปัสสมนัง ธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพ พยาวุปัสสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพ โลคาวุปัสสเมนตุเต บทที่สิบสาม คาถาชินบัญชร ชนะสถากตาพุทธา เชตวามาลังสหาวนัง จตุสหัสตังละสัง เยปิวิสุงนรสภา ตันหังกลายโยพุทธา อสาวิราติสนายกะ อเพปทิตาไมหัง มัทเกเตมุนิสลา สีเสปทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโล ทหเยอมุรุโทสันริปุโตจะทักขิเน โกธัญญาพิทักขสมิ โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนนะสวะเนไมหัง อสุงอรันทราหุลา กัสสโปจันมหานามโม อุภาสุงวาสมุตตะเก สเกสโตภคาคัสมิ สุริโยวะพมังกโล นิสิโนสิริสัมปันโน โสภิโตปุริมุโคโว กุมารสกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวัฏโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิตาสกุณากโล ปุณณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทาสิวลี เทลาปัญจอิเมชาตา นราเตติติกามะมะ เสสาสิทธิมหาเทลาชิตาวันตาชิโนรสกา เสสาสิทธิมหาเทลาชิตาวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตชนะ อังคามังเคสุสันหิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนนะเมตตาสุตตกัง หฉันทังวชิโตอาสิวะเมอนุมาลกัง หทันโนปโมคติทันจะ อัตตานาติยสุตตกัง อากาเสทานังอาสิ เสสาปปาลตันติตา ทินานาลวสังยุตา สัปปติกาปลังกตา วาตาปิทิตาสันทตาภาหิรันปัตุปทวา อเสสาวินยังยันตุ ชนันตะทินาทสา รัสโตเมกิสกินะ สทาสัมพุปัชเล ชินาปัญชเลติมหิ วิหารันติมหิตะเล สทาปะเลนตุภวังสเพ เตมหาสัพพุสภา อิเจวะมันโตสุขุโทรัสสุโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว สัมมานุภาเวนะชิตังสังรายโย สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สทามภานุมาปาลิโต จารามิปชเลติ บทสวดที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาลพาหุงสหมิจามิติสาวุทันตังคีเมขลังอุทังคโนเสนมาลังทานาทิธรรมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตเชมังคลานิมาลาติเลกะพิยุชิมะปะปะทันติงโคลัมปนันละวัมภคะทะยคังขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตเชมังคลานินาลาคิริงคชาวลังอติมะภูตังทาวะคิจะมาเตนิวะสุรันตุนันตังเมตัมภูเสหิวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตเชมังคลานิอุคิตอัตขะมหัตถะสุราดุนันตังทาวันติโยชนะปลังคุลิมาลวันตังอินทรีสังขะปันตโนพิจวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตเชมังคลานิกัตวนะทันถะมุลังอิวะคัพพิยาดิจยะทุขะวาจนังชนายมาเชสันเตนะโสมิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตเชมังคลานิ สัจจังวิหายามหัสสะวัฏเกตุงวัฏาปิทิโลมนังอันทะทพุตังสัญญาปฏิตาชิตโรวจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตเชมังคลานินันโทปนันทาภุชังภูวิพุทิงมหิตทิงปุนเตนะเถระภุชเคนะปมายันโตอินทูปเนทวิเทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตเชมังคลานิสุขาหิหิพุชเคนะสุหะหิหตังธัมมังวิสุวิพิธิขภาพิกานังญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตเชมังคลานิเอตาปิติพุชะมังคละอัฏฐคถาโยวจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกถะวินิปัจจุวทานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปันโน มหากรุณากายโกนาโถหิตายะสปามิปานังปุนตะเลวาปารมีสภาปันโตปัญชมุตตมังเอเตตะสวัจเจนะโหตุเตเชมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังวัฏนิโนเอวังตวังสิโยโหหิชยันสุเชมังคะเลอปาลชิปลังเกสีเสปาริโภคะเลอภิเสเกอสัพพุทานังอาคปโตปมุขติสุนัขันตังสุมังคลังสุภาหิตังสุหุหิตังสุนัขันโนสุมุโหโตจาสุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกมังวัฏเทเนปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะรพันตเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัทธธรรมานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเต บทที่สิบห้าปันตินคาถา ยาเทวตาสันติวิหารติทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะทวันตุปุชิตาโสทิงกโรเตถะวิหารมันทะเลเทราจะมัชชาวอนากาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสันนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาวุชาเยปิอภาสัมภวาสังเสชตาอภิโวปปติกานิยานิกังธรรมวลังปจิจเตสเพเปทุขาสะโลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังมงธรรมโมธรรมนัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโวจะอทายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมมังสัมเพปีธรรมจาริโนวุทิงสัมปามโนยมะธัมเมอปรเวติเตปสันนาโหตุสเพปิปนิโนพุทธาสเนสัมมาทาลังพระเวชันโตกาลเทโวปวัสตุวุธิภวยะสัตนังสมัยที่ทางใน เมตุมเหทนิง มาตาปิทิตาตะระชัง นิตัง รักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะจรัชโน ระปะชัง รักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุเชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา ภยปตาจนิพยา โสกปตาจนิโสกาโสตุสัปปนิโน เอตาทวตาจะอัมเหหิสัพพันตังสุปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพังปฏิทิยา ทานังทัทันตุสัทยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภานาธิรตาโหตุรักขันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมงคลคาถาโหตุสัพพมังสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะทุธานุภาเวนะสัทธาโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัทธธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจเชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจเชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจเชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจชนะรักขันพระวิสโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกจนังพลังอรหันตานันตะเจชนะรักขันพระวิสโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลสิตายอดเศรษฐีเหรียญปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ ขอบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคข้ามันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยปัจจุบันชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเถิดขออนุโมทนากับครอบครัวยาสิทธิทุกท่านค่ะ